ดัชมิล 4 in 1 Microactive 4 ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที โจ๊กตราเกษตร อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
ทัชแล้วใช่ติดฟิล์มกันรอยโฟกัส
ตอนที่ถูกทาบทามให้มาเป็นหนึ่งใน speaker ของ Smart Voice เนี่ยรู้สึกว่า จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ เพราะมีความรู้สึกว่าการพูดต่อหน้าสาธารณชนนี่เป็นเรื่องที่ยากมากยากกว่าการร้องเพลงมากแต่มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเขาเห็นว่าเรามีสามารถจะจุดประกายอะไรให้คนได้เนี่ยก็รู้สึกยินดีมากที่เป็นหนึ่งใน10คนนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลโอเค <laughs> วันนี้ก็ยังไงดีอ่ะก็เหมือนทุกคนนะคะไม่ได้มีคุณวุฒิหรือว่าสำเร็จอะไรมากมายที่จะมาสอนใครนะคะ จริงๆแล้ว คนอื่นเขาจะออกแนวแบบน่าสนใจมากๆค่ะแล้วพี่ชินจะออกแนวแบบกันเองแนวธรรมชาติเพราะว่า มีความรู้สึกว่าการที่เราแบบ เหมือนเราไม่ได้เป็นนักวิชาการหรือว่ามีประเด็นที่แบบค่อนข้างจะ ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นentertainer เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเราดึงตรงนั้นออกมาดีกว่าแล้วก็ เหมือนเสียบประเด็นอะไรเข้าไปให้มันดูเนียนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าซึ่ง ก็เป็นตัวเองเพราะว่าจะมักจะหลุดประเด็นตลอดเวลา
ให้กายเราแอบอิงกันสบตากันปล่อยใจไปให้เราเต้นรำคู่กันสักครั้งและขอสักวันให้เธอกอดฉันหลอกกันว่ารัก จะฝันไปด้วยกันอยู่กับฉันไปด้วยกันแค่เพียงเท่านี้
เบื่อชีวิตที่จังหวัดแพร่มากเพราะมันเป็นความเป็นจังหวัดที่สงบมากที่สุดในโลกก็รู้จักทุกคนหมดเลยนู่นนี่นู่นนี่แล้วตอนนั้นก็บอกว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงเยอะมากจีบคนตลอดเวลาจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะสุดแล้วอย่างไรแต่ภายในใจเนี่ยมีความรู้สึกต้องการที่มันแบบ มันไม่ใช่แบบว่าฉันอาจจะชอบเพศเดียวกันเลยแต่ก็ยังไม่เก็ตก็เลย ไม่เข้าใจค่ะ หลังจากนั้นก็เลยแบบว่าโอ๊ยแม่คะหนูอยากแบบเบื่อเรียนหนังสือมากก็เลยบอกว่า ขอย้ายไปอยู่กรุงเทพและในระหว่างนั้นเนี่ยพี่ชายก็จะแบบ เสพเพลงสากลจากอังกฤษเยอะมากในยุค 90 เขาก็จะส่งเพลงประหลาดๆที่เขาไม่ชอบมาให้เราฟังเราก็บอกว่า มันคือเพลงอะไรคะพี่หนูไม่เข้าใจแล้วหนูก็ฟังไปเรื่อยๆจนโอ้มันก็เปรี้ยวเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงไม่ได้มีแค่ป๊อปร็อกหรือ mainstream อะไรต่างๆที่เราฟังกันแล้วมันมีเพลงหลายแนวที่ เอาทุกอย่างมาแบบบวกกันหมดจนออกมาเป็นอะไรที่ไม่รู้ซึ่งเรา บ้าไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบอุ้ยไปกรุงเทพแล้วก็เลย จีน กษิดิษก็เลยบอกว่า รีบสอบเทียบสุดฤทธิ์เพราะเบื่อการศึกษามากขอโทษจริงค่ะแต่รักคุณครูทุกคนค่ะ <laughs> มีช่วงยุคเพอร์เจอร์อยู่ยุคหนึ่งก็บอกว่าโอ๊ยเบื่อจังเลยจะเข้ามหาลัยตอนนั้นก็ตัดสินใจว่างั้นไม่เข้าละ ก็แบบว่าวันหนึ่งไปกำลังจะไปลงทะเบียนที่ ABAC นะคะ แล้วเขาก็แบบว่าใส่ชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเสื้อเชิ้ตกางเกงสแลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูแบบว่า ทำไม ฉันต้องไปใส่ชุดนี้4 ปี ฉันไม่เข้าใจระบบนี้ งั้นฉันไม่ไปละก็แบบแม่คะหนูแบบไม่สามารถจริงครับแม่ครับ ผมว่า ผมรับไม่ได้จริงๆที่จะต้องไปแบบว่าอยู่ในชุดแบบนี้อะไรเงี้ยผมว่าผมจะ หางานทำเลยดีกว่าครับ อ๋อโอเคค่ะโอเคแล้วแต่หนูแล้วกันโอเคครับผม แล้วก็ตึ้งก็วางหูไปจากนั้นก็เลยเริ่มหางานทำก็จะไปได้จ็อบแรกที่ Tower Records
ดัชมิล 4 in 1 Microactive 4 ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที
ทำทุกอย่างให้มันสุด ทำทุกอย่างให้มันสนุก แล้วทุกอย่างก็จะ move on ไปเอง นี่คือ Smart ในแบบของจีน กษิดิษค่ะ <laughs> งานที่ทำคือเป็นงานที่ยากมาก คือต้องไปเรียงแบบซีดีหรือเทปจาก A ถึง Z ในแผนกป๊อปร็อกแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหนื่อยมากปวดหัวที่สุดในโลก แล้วก็ต้องสั่งว่าคอยเช็คว่าอุ้ยมีอะไรขาด แล้วก็แบบเอ้ยอันนี้แบบขายดีต้องสั่งมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จนทำให้เราได้ฟังเพลงไปเรื่อยๆ แล้วมันเปิดโลกมากกว่าเดิมอีกหลายล้านเท่า แล้วจากนั้นก็ ไปไปมาๆก็ไป เปลี่ยนงานอีกละ ก็ ไปทำงานหนังสือเมโทรซึ่งทำให้เราได้ออกทำ listing ทำให้จีนได้ออกไปใช้ชีวิต นอกออฟฟิศแล้วก็ค้นหาที่ต่างๆที่เปรี้ยวๆในกรุงเทพแล้วก็จะรู้ว่าที่ไหนแบบเปรี้ยวมาก แล้วก็มีเรื่อง nightlife เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็จนทำให้เรารู้จักกับการเที่ยวกลางคืนมากขึ้น รู้จักสีลมซอย2มากขึ้น แล้วก็ รู้จักเพื่อนฝูงใหม่ๆมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ connection ตอนกลางคืนเนี่ย ทำให้ทุกอย่าง เปลี่ยนไปได้
ยังมีคนที่อยู่ในใจเราต่างมีใครที่อยู่ในใจ เราเจอกันเมื่อเราไม่พร้อมเราต่างไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะรักใคร เก็บคำว่ารัก ไว้ก่อนเก็บรักไว้สักพัก รอจนถึงวันที่หัวใจ เราพร้อมที่จะรัก ก็รู้ว่าเราต่างก็เข้าใจกันแต่ความรักของเราไม่เคยมาถึงพร้อมกันก็รู้ว่าเราต่างก็คิดเหมือนกันแต่ความรักของเราไม่เคยมาถึงพร้อมกัน
ฮะก็ไปเจอดีเจคนหนึ่งชื่อดีเจบีค่ะ แล้วจากนั้นเขาก็เป็นดีเจเปิดเป็นแก๊งเดียวกับป้าวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เปิดเพลงที่นู่นที่นี่เยอะมากจนเขาบอกวันหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะทำวง electro อยู่แล้วบอก electro อะไรยะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเพลงแบบดนตรีสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยก็กำลังหานักร้องอยู่ แล้วเหมือนตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่า คือเราหยุดร้องเพลงไปนานมากเพราะว่า เหมือนเคยไปประกวดหรือส่งเทปไปสักค่ายหนึ่งแล้วแบบด้วยความที่หน้าตาแบบขี้เหร่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยถูก reject จากนั้นก็เลยเลิกความฝันนั้นไปว่าฉันทำอื่นก็ได้ไม่เป็นนักร้องละอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็จนมาเจอบีเขาบอกเดี๋ยวขอให้ไปออดิชั่นละกัน ก็ไปออดิชั่นซึ่งเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะพอจะร้องเพลงแบบ ได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยก็ไปร้องก็เป็นเพลงแรกที่ทำเป็น I Want to Be Your Dog ซึ่งเป็นเพลงที่เรา cover มาอีกทีจากThe Stooges ซึ่งมี Iggy Pop เป็นคนร้อง แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แฟตบูมมาก แฟตก็เปิดเพลงฟูตองเยอะมากนู่นนี่นี่จนโอเค ไม่เล่นละ เราต้องทำอัลบั้มเต็มกันละ ซึ่งตอนนั้นจีนก็ยังทำงานอยู่ที่หนังสือ BK ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ก็เหมือนเดิม listing แบบอุ้ยมีดีเจอะไรมาบ้าง มีหนังอะไรบ้าง มีเพลงอะไรเพราะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็ พอแฟตบูมเรื่อยๆ แล้วก็มีโชว์ ก็เริ่มมีโชว์ขึ้นมาเรื่อยมีคอนเสิร์ต ตอนนั้นมี 4 คน มีโมโมโกะ มีบี มีเดวิด แล้วก็มีจีน ก็นี่แหละค่ะ ก็พอฟูตองก็ออกมา 1 2 3 ชุด ระหว่างชุดที่ 2 ก็จะมีมือกลองระดับโลกชื่อว่าไซมอนกิลเบิร์ต เขาพักมาจากวงสเวดแล้วก็อยากมาตีกลองให้กับฟูตอง แล้วก็เลยชวนเข้าวงมา แล้วเราก็ได้ไปเล่นที่ เหมือนไปทัวร์ที่ลอนดอน 3-4 ที่ไปญี่ปุ่นไป ฝรั่งเศส เยอรมัน แล้วก็จนปี 2008 ที่มันจะมีงาน Gay Pride นะคะ ของ CSD อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นก็ไปเล่นก็ตอนแรกก็ขึ้นอยู่บนแบบว่า บนอะไรมาร์ชอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นรถคันยาวๆที่คนเขาเต้นเต้นกัน แล้วก็โอเค ไม่ค่อยอินเท่าไหร่อย่างเงี้ย <laughs> พอมาถึงเวลาเล่นปรากฏว่าทั้งถนนแบบซอยคนมีแบบเป็นแบบหมื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ๋อโอเค รอดตัว แต่พอวันรุ่งขึ้นมีข่าวด่วนมาบอกว่าพรุ่งนี้ยูต้องไปเล่นงาน เหมือนงานเป็นมันจะเป็นเหมือนคนเข้ามาฉายแบบ ฉายหนังกลางแปลงไม่ใช่ฉายจะเป็นฟุตบอลรอบสุดท้ายที่ฟุตบอลโลกปีนั้น แล้วก็เขาก็จะมีแบบมีวงนู่นมาเล่นมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟูตองก็ เป็นหนึ่งในนั้นให้ไปเล่น แล้วก็บอกอ้าวแล้วเขาจะเข้าใจเหรอเพราะฉันต้องร้องเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ขึ้นไปคนเดียว แล้วก็นี่ก็เหมือนกันบอกโอ้ทำไมคนเยอะขนาดนี้ พวกเธอคือมดเหรอ แล้วแบบไปถึงตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอก แล้วไงเนี่ยก็ขึ้นไปน่ากลัวมาก แล้วทุกคนก็เป็นผู้ชายไม่รู้แล้วคนนี้ขึ้นไปแล้วแบบหัวแดงเลยไปยุคหัวแดงค่ะฉันก็ขึ้นไปแบบโอเค ร้องเพลงภาษาไทยทุกคนก็ แล้วพอตอนคอรัสมันบอก now I wanna be your dog เขาก็อ๋อโอเค แล้วก็โอเคพอไหวพอไหวแล้วพอเพลงที่สองเฮ้ยฉันเริ่มไม่ไหวละฉันต้องขอ backup เพราะอยู่คนเดียวเพราะเป็น backing track ก็เลยแบบโอ้โอ้ พี่โอก็บอกว่าโอ้ยชีก็แบบเปลี่ยนชุดใส่เสื้อแจ็คเก็ตเป็นธงเยอรมันค่ะแล้วชีก็ออกมาแล้วเอาลูกบอลอยู่ข้างในค่ะออกมาเป็นคนท้องค่ะดิฉันก็ เออมันก็ทำได้เนาะเออโอเคแล้วก็เราก็เต้น แล้วจากนั้นก็มีว่าพอหลังๆก็มีคนมาทักว่าเออวันนั้นแบบแปลกใจมากที่ฟูตองไปเล่นที่นั่นอะไรเงี้ยเออแบบไม่น่าเชื่อเลยแล้วก็ ค่ะมันเป็นเรื่องที่สยองขวัญมากค่ะ <laughs> ไม่โดนปาหัวก็บุญแล้วค่ะ anyway จากนั้นเรื่อยๆก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆและในเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะมันก็นำมาซึ่ง จินตนาการใหม่ๆของเราแล้วก็ เลยบอกตัวเองเสมอว่าความเปลี่ยนแปลงต่างๆนี้มันไม่เคยจะโกหกเราเลยถ้าเกิดเราพร้อมที่จะ ไปกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจน เพราะมาถึงยุคที่ฟูตองแบบเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ตัวเรารู้สึกว่า เราไม่อินกับตรงนี้ แล้วเป็นช่วงที่แบบอึดอัดมากที่จะแบบว่าจะทำยังไงดีฉัน อยากจะออกแล้วเพราะฉันเบื่อที่จะต้องมันจะมียุคที่แบบว่าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนอาจจะดูแบบอุ้ยอุ้ยเท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความเราเป็นแบบคนตองค่ะก็เลยรู้สึกว่า เราเป็นศิลปินเราสามารถนำเสนออะไรได้มากกว่านั้นมากกว่าเสื้อยืดกางเกงยีนหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะว่า แฟชั่นกับ music มันควรจะไปด้วยกันแล้วก็ เรามีโอกาสได้อยู่บนเวทีเล่นต่อหน้าคนดูมันก็น่าจะพร้อมแบบ ทั้งรูปลักษณ์และทั้งเสียงเพลงด้วยอะไรอย่างนี้
Now now อย่า ลีลา ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่างอย่า มากลางเลือกเอาสักทาง ไม่ลองไม่รู้สึกเหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่าลังเลถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง สุดเหวี่ยงอย่ามามัวกักถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่ามาฟอร์มนักถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง Now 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 now.
บางทีคนเราถ้าเกิดมีความรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเรามีได้รับความสำเร็จเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเกิดแค่ครั้งเดียวคือ มันควรจะเป็นเรื่องที่แบบ เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นทุกวันได้ก็จะดีมากเพราะว่า สุดท้ายแล้ว ความสุขกับความสำเร็จเนี่ยเราต้องรู้เองว่ามันคืออะไรแล้วอะไร เราก็เกิดมาแค่อยากให้ตัวเองมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ต้องทำทุกอย่างให้มัน มีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันทำไปเต็มเหนียวแล้วและแค่นี้แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ ก็น่าเราควรจะพอใจตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พี่จีนว่าน่าจะ พี่ก็คงจะให้อะไรได้ไม่มากก็คงบอกว่าเราก็ต้อง สู้ต่อไปทำต่อไปในสิ่งที่เรา ยึดมั่นหรือว่าใน แบบ ในหน้าที่ของคนคนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะบอกว่าอะไรคะคือจริงๆแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรืออะไรเพราะว่าไม่เคยเชื่อว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องจีรังรู้แต่ว่าวันวันหนึ่งได้ทำงานที่เราชอบแล้วกลับบ้านไปมีอมยิ้มก่อนนอนแล้วตื่นมาไม่แห้งหนึ่งไม่ปวดหัวสองไม่ต้องรีบสามแล้วก็ ไม่รู้ครับมีความสุขกับการที่ได้ให้ความสุขกับทุกคนได้ให้กับแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็น่าจะคิดว่าเป็น หนึ่งในความประสบความสำเร็จที่เราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ดำเนินต่อไปค่ะอย่าหยุดยั้งขอบคุณค่ะ ตั้งใจพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆในโลกมันไม่จีรังจริงๆ ความสำเร็จเงินทองชื่อเสียงความสุขก็ยังไม่จีรังอะไรเงี้ยคือมันแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ สลายไปได้แล้วก็ เรา ก็เป็นแบบมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งในโลกที่ต่างคนต่างมีหน้าที่อันใหญ่หลวงอยู่ซึ่งบางทีเราไม่รู้แล้วเรามีหน้าที่นั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เราก็ควรจะมีความสุขกับความไม่จีรังของ ตัวเราเองแล้วก็ ชาวโลกแล้วก็โลกด้วยแล้วเราก็จะอยู่มีความสุข ตลอดไป <laughs> เอเมน
ดัชมิล 4 in 1 Microactive 4 ประโยชน์ดีๆ ที่ได้ทันที โจ๊กตราเกษตร อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
ทัชแล้วใช่ติดฟิล์มกันรอยโฟกัส
ทุกวันนี้ เราทำสายการบินผมบอกได้เลยว่าเวลาคนด่าผมทีก็ด่าเยอะนะฮะ แหมพาทีไม่มีศีลธรรมเลยบอก กูไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะเนี่ย นั่งเฉยๆถ้าไปแสดงด้วยนะก็ไปอย่างหนึ่งใช่ไหม ผมทำงานทุกอย่าง เพราะว่า ผมมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่